สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ทองจันทร์รัตนวราหาค่ะ มาจากพัทยาค่ะ
อ่ะ
อายุก็หกสิบเจ็ดปีค่ะ
จ้า
โอ้โห อายุ หกสิบเจ็ด ปี คุณแม่ทองจันทร์ใช่ไหมคะคุณแม่ทองจันทร์ขารู้สึกยังไงบ้างหลังจากเปลี่ยนสีผมกับเราแล้ว
ค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้
ก็รู้สึกว่าดีใจมากค่ะ จากที่ดำแล้วเป็นขาวแล้วเป็นดำค่ะ
โอ้จากขาวแล้วเป็นดำรู้สึกดีใจมาก
เออ ค่ะ
อันนี้ถามนิดนึงได้ไหมแม่ คือรู้สึกเหม็นไหมคะ ได้กลิ่นไหม
ไม่ค่ะ
จริงเหรอ ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเห
อืม
ค่ะไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ
รอ โอ้โห เป็นไงคะ อันนี้คือดิฉันไม่ได้บีบนะ คุณแม่ตอบเองเลยนะ
เออนะฮะเออ
แปลว่าไม่มีกลิ่นจริงๆ เพราะว่าของเราไม่มีแอมโมเนียด้วยนะ คุณแม่ทราบไหมเป็นออร์แกนิกธรรมชาติล้วนๆเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมาก โอ้โห เป็นไงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่ของเราด้วยนะคะ คุณแม่ทองจันทร์นั่นเอ
นี่นะฮะอะไรครับอีกหนึ่งท่านครับผมนะฮะ
ง
สวัสดีค่ะกิติวันสุขสันต์สวัสดิ์นะคะ มาจากสาขาพัทยาค่ะ ดีใจรอคอยมานานแล้วค่ะยาย้อมผมนะคะ ไปซื้อยี่ห้ออื่นมาก็คือ มันก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเขาก็ขาวแล้วก็ดำอยู่ข้างบนใช่ไหมแต่พอมาใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันนุ่มและมันมีความรู้สึกว่าหนังหัวเราจะเย็นนะคะ แล้วก็ดีใจว่ามันเบาออกมาผมรู้สึกสวย อายุเพิ่งเออไม่บอกอายุดีกว่าเนาะ
บอกได้ไหมคะ
บอก
บอกได้ไหม
บอกว่าสอก็ได้ค่ะสองสี่เก้าเก้า
โอ้โห
อุ้ย สองสี่เก้าเก้าอันธพาลคอเมืองค่ะนะฮะ
กำลังจะครองบริษัทนี้อยู่ค่ะ
คุณแม่เกิด แม้ตำแหน่ง เอฟ ซี พี ดี รอแม้โย่นะครับผมเชิญนะอีกแล้วครับ
ท่านต่อมาค่ะ
ค่ะชูทิพย์โสภาวงศ์นะคะ ก็เป็น สมาชิกของบริษัทยูมีพลัสตัวยงในเรื่องของ Product สินค้าทั้งหมด ตัวไหนออกมาเนี่ยคนนี้เป็นคนที่ test ตลอดเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมาแบบตื่นเต้นมากเลยไม่คิดว่าตัวเองจะมาขึ้นบนเวที แล้วเปลี่ยนลุคตัวเอง คือจริงๆจากอาการที่ที่ผมเราเป็นแบบนั้นนะเนื่องจากว่าโควิด ทำให้เราไม่ได้ไปโกกผม มันก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติ ทีนี้พอ มาได้ทำวันนี้นะคะ จากอายุ หกสิบหก เนี่ยเหลือ สามสิบหก แล้วตอนนี้
โอ
เห็นไหมคะมันเปลี่ยนเราได้จริงๆนะคะ
้
เราทำให้บุคลิกเราดีขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณ Product ดีๆ จากบริษัท ยูมีพลัสค่ะ
จะเอาเสียงมาเลยครับ
อ่า
นี่วันนี้กลับบ้านไป คนที่บ้าน
ลูกจำไม่ได้
คนที่บ้านบอกใครเข้ามาในบ้านได้ยังไงเออใคร
วันนี้เข้าบ้านไม่ได้แน่เลยเนี่ย เพราะเมื่อเช้าไม่ใช่แบบนี้
ใช
คุณแม่คะขออนุญาตสอบถามนิดนึงได้ไหม
่
อันนี้คือรู้สึกยังไงบ้างตอนทำ บอกได้ไหมคะ บอกเพื่อนๆได้ไหม
เอ่อ คือจริงๆเป็นคนแพ้ แพ้ยาโกกผมทั้งหมดเลยนะแอมโมเนียอะไรพวกไฮโดรเจนอะไรต่างๆเนี่ยก็ตอนช่วงที่เราเราเราโกกผมยี่ห้ออื่นเนี่ยนะจะต้องซื้อตัวยาโกกผมเนี่ยของอินเดียใช้ได้อย่างเดียวยี่ห้อเดียวก็ต้องไปซื้อที่พาหุรัตต้องเป็นร้านที่เอ่อร้านของอินเดียที่เขาขายโดยเฉพาะเพราะว่าคือเราใช้ไปปั๊บเนี่ยมันแพ้พอมันแพ้ปั๊บหนังหนังหนังผมเราหนังศีรษะเราอะจะเป็นแผลเป็นแผลแล้วก็ผมก็ร่วงด้วยแล้วตอนนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราก็จะไม่โกกมันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาศึกษาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ประธานทิพย์บอกว่าจะออกมาใหม่แล้วก็รอคอยรอบที่แล้วก็มานะคะแต่ว่าไม่ได้
อ่า
test เพราะว่า เอ่อ ตัวตัวที่ให้ test มันหมดนะคะก็เลยอ่ะงั้นก็ไม่ test แต่ว่ามารอบนี้ คือให้ความรู้สึกอะว่า เหมือนเราเราหมักผมทรีทเมนต์หรืออะไรสักอย่างไม่มีกลิ่นไม่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ สบายสบายเลยค่ะพอล้างออกมาแล้วรู้สึกว่าผมเรานุ่มขึ้นนะคะผมนิ่มขึ้นเพราะว่าจริงๆเป็นคนผมแข็งผมหนา เพราะฉะนั้นเส้นผมมันจะใหญ่ด้วยนะคะอันนี้มาจับได้เลยนะคะอนุญาตให้จับผมได้เลยว่าผมนุ่มค่ะ
จริงๆแล้วย้อมผมเนี่ยย้อนอายุขนาดไหนคุณแม่ขอให้คุณแม่เดินขึ้นไปใกล้ๆยืนเคียงรูปคุณแม่นิดนึง
โอ้โห
แล้วลองดูฮะ
อายจังเลยอ่ะ
นึกว่าเป็นคนละคนเลยอ่ะ
ผลลัพธ์มากผลลัพธ์คือเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลย
ใช่แล้วและนี่ก็คือผลลัพธ์ค่ะที่ได้จากการใช้ยูมีเฮอเบิลคัลเลอร์แฮร์แชมพูนั่นเองค่ะ
เอาละครับเสียงปรบมือให้คุณแม่เลยครั
สุดยอดเลย
บ และขอเสียงปรบมือนะครับผมนะให้กับยูมีเฮอร์เบิลนะครับแฮร์แชมพูเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านนะครับขอบพระคุณนะครั
ขอบพระคุณค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนี่เลยวันนี้เรามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกท่านค่ะรีบสั่งจองได้เลยนะหนึ่งแถมหนึ่งหมดแล้วเหรอ
บ เชิญนะครับ ครับ
หมดแล้วเหรอ